ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูกระเป๋า Mo นะคะ กระเป๋า Minimal สัญชาติไทยที่ถูกอกถูกใจใครๆ หลาย ๆ คนนะคะ ด้วยฟังก์ชันที่ชาญฉลาดใครที่เคยได้ใช้จะต้องติดใจ หนังก็ดีมาก ดีไซน์ก็สวย ทัดเทียมกับกระเป๋าซูเปอร์แบรนด์ต่างชาติได้เลยนะคะ และวันนี้เรามี 3 รุ่นเด็ดออกมาใหม่ เป็น 3 รุ่นที่คลอดมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สาวๆ ในยุคนี้อย่างแท้ true เลย ใบเดียวเปรี้ยวได้ทั่วโลกได้ทุกลุคใครก็ตามที่กำลังมองหากระเป๋าที่มีคุณสมบัติดีๆ แบบนี้นะคะ วันนี้เรามี 3 รุ่นแซ่บจากกระเป๋า Mo มาให้ดูนะคะ มีอะไรบ้างพร้อมแล้วไปดูกันเลย พร้อมแล้วเบิกตัวมาเลยดีกว่าค่ะ กับรุ่น Mo Pie หยิบเองนักเลงพอ นี่ค่ะปิ้ง รุ่นนี้ชื่อว่า Mo Pie นะคะให้ดูลักษณะรูปร่างโดยรอบนะคะ นี่ คุ้นๆไหมคะ จะรับพายอะไรดีแอปเปิลหรือสับปะรด ใช่แล้วค่ะกระเป๋า Mo Pie ใบนี้นะคะ เขามี inspiration มาจากกล่อง Apple Pie นั่นเองนะคะ แล้วนางมาในรูปแบบ neck pouch สำหรับสายลุย สายทะมัดทะแมงหรือสายแฟร์ก็ได้ นอกจากเราจะคล้องคอ เรายังสามารถ cross body ได้ด้วย น่ารักมากแล้วไม่ได้ชื่อพายด้วยรูปร่างหน้าตาอย่างเดียวนะ วิธีเปิดปิดก็เหมือนเป็นเปิดปิดกล่องพายคุณ นี่ เนี่ย เหมือนเปิดฝากล่องพายอย่างนี้เลยแล้วมีฝาสองชั้นนะ เห็นกระดุมนี้ไหมคะ ปรับเปิดปิดโดยใช้แม่เหล็กค่ะ และขอให้ดูแบบงานหนังของนางนิดนึงนะ ปกติแล้วกระเป๋า Mo ใช้หนังดีมาก ส่วนใหญ่เป็นหนังนำเข้านะหนังอิตาลีหรืออะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งตัวนี้เหมือนกันใช้หนังที่อยู่ในระดับบนเลย คือเป็นหนัง top grain เลยนะคะ มีความแข็งแรงทนทานและสวย คือจะเป็นทรง soft ก็ได้แต่ก็ตั้งทรงนี่ให้ดูโดยรอบ แล้วน้ำหนักก็เบากำลังดี น้ำหนักเบามาก อันนี้เบามากจริงๆนะคะ คือสมกับความเป็น Minimal มากนะคะ และให้ดูแบบว่างานสายข้างๆ ดูสิ อันนี้คือแบบเป็นม้วนแล้วเย็บนะจ๊ะ มีความแข็งแรงนะคะ เดินเส้นหนังทำเป็นสายตลอดยาวไร้รอยต่อทอเต็มผืนมากจ้าแม่ นี่เลย กระดุมตรงนี้นะคะ ก็หุ้มหนังชนิดเดียวกันแบบเดียวกัน และให้ดูงาน stitching งาน trimming ขอบ ดีงามมาก อันนี้ปกติแล้วจะมีการลงยาให้เป็นสีเดียวกัน แต่อันนี้คือใช้เป็นหนังหุ้มเย็บเลยนะจ๊ะ อันนี้คือแบบว่าดีงามมาก หันมาดูข้างหลัง แล้วโลโก้ก็อยู่ตรงนี้ นี่ไง MO Mo นี่นะคะ แล้วเรายังมีช่องใส่บัตรใส่อะไรเวลาที่เราจะหยิบอะไรเข้าออกไวๆหรือใช้บ่อยๆ อย่างเช่นบัตรติดรถไฟฟ้าบัตรพนักงาน บัตรชานมไข่มุกอีกแล้ว นี่คือทุกครั้งเวลามีเชอช่องเล็กที่ไรนะ บัตรชานมไข่มุกตลอด เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยอะไร มีอีกช่องด้วย นี่ค่ะ ยังอุตส่าห์ซ่อนช่องนี่ไง ช่องตัวนี้นะคะ อาจจะมีการเกิดเหตุแบบใส่เองลืมเองด้วยซ้ำนะ ขนาดของกระเป๋าตัวนี้เนี่ย ถามว่าใหญ่ไหมก็คือใหญ่ประมาณใส่ iPhone Plus ได้ ใส่แว่นตาได้ ใส่เจลล้างมือ กุญแจรถได้อะไรได้นะคะ เนี่ยแล้วก็ห้อยคอแบบนี้เลย แล้วถ้ารู้สึกว่ามันยาวไปนะคะ สามารถน็อตสายได้นะคะ ตามความยาวที่เราชอบนะคะ แล้วก็ดึงให้ตึงๆนิดนึงอึ๊บ นี่ เสร็จแล้ว สวยด้วย แบบนี้นะคะ เห็นไหมเขาก็จะมีความสั้นขึ้นอะไรอย่างนี้ Mo Pie ตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคตรงที่ว่าเหมือนสามารถเป็น neck pouch ใส่ได้ทั้งมือถือ ใส่ได้ทั้งเงิน ใส่ได้ คือเอาว่าง่ายๆ มีช่องเหลือไว้ใส่อย่างอื่น แล้วหยิบเข้าหยิบออกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยพูดเลยว่าตอบโจทย์มาก และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ มาในราคาแบบ 3,900 บาทเท่านั้น ไม่ได้ซื้อตรงนี้นะ ต้องไปซื้อที่ทางแบรนด์นะคะ เขามีหลายสีอยู่ประมาณ 4 สีนะ ถ้าจะไม่ผิดก็คือจะมีสี Sesame นะคะ ก็คือสีดำ แล้วก็สี Cocoa นะคะ ก็เป็นสีน้ำตาล สี Milk ก็คือสีขาว และสีที่อยู่ในมือนี้นะคะ ก็คือเป็นสี Pecan นะคะ หรือว่าสีเบจนั่นเอง ได้ข่าวว่าแบบว่าแต่ละรุ่นนะคะ มาไวไปไวมาก ลองไลน์ไปถามดูได้นะคะ จริงๆ พูดเลยว่าแบบมีใบเดียวเปรี้ยวได้ทั้งทริปสะพายข้างก็ได้ ใส่คอก็ได้ของคอแซ่บมากที่สุดแล้วราคาดีมาก แนะนำค่ะ แล้วมาต่อกันที่ใบที่ 2 กันเลยค่ะ ก็คือ Mo 1920 Belt Bag นะคะ เป็นกระเป๋า Belt Bag ที่ไม่มีซิปนะคะ เปิดปิดโดยใช้ฝางับพะแงบพะแงบแบบนี้ น่ารักมาก ซึ่งตรงเนี้ยเขา inspiration มาจากอะไรรู้ปะมาจากเกม Pac-Man แอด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 อย่างเนี้ย <laughs> คือนึกออกปะและเปิดปิดล็อกโดยใช้แม่เหล็ก ไม่ใช่ว่าต้องกดต้องอะไรนะคะ คือแบบเปิดปุ๊บ ก็คือเปิดเวลาปิดปุ๊บ แม่เหล็กนางก็จะดูดอย่างนี้เลย Pac-Man แอดแอดซึ่งตัวนี้นะคะเป็นกระเป๋า belt bag หรือเป็นกระเป๋า bum bag เนี่ยที่ค่อนข้างแบบเป็นทรง ตรงเนี้ยข้อดีคือว่าเวลาที่เราแบบสะพายไปหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันก็คือจะอยู่ทรงมันจะไม่ได้ยวบเวลาเรานั่งทับหรืออะไรมากมายอะไรเงี้ยนะคะ หนังตัวนี้นะคะก็ใช้ตัว top grade เป็นหนังวัวเกรดพรีเมียมนะคะ เดินทางมาจากโรงฟอกหนังชื่อดังจากอิตาลีเลย กลิ่นก็หอมมากพูดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวสายกระเป๋าของเขานะคะ นางมีความยาวถึง 48 นิ้ว ดังนั้นนะคะ คิดว่าน่าจะได้ใช้คราวนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายน่าจะคาดได้หมด และที่สำคัญนะสายนอกจากจะให้ความยาวมาแล้วนะคะ ยังให้รูจะรูปรับได้ถึง 7 ระดับ ดังนั้นนะคะ เราต้องการที่จะคาดเอวก็ได้ คาดอกก็ได้ คาดหลังคาดบ่าใด ๆ อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ ก็คือตามอัธยาศัยของเราได้เลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีช่องลับอีกแล้วจ้า อุ้ยนี่ช่องลับใหญ่มากดูดิ มือแบบหายไปแทบจะทั้งอัน อันนี้นะคะเอาไว้ใส่ใด ๆ ก็แล้วแต่ที่เราหยิบใช้บ่อยๆ ซึ่งน้อง Belt Bag 1920 ใบนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ ก็คือมีสี tan นะคะ ก็คือเป็นสีน้ำตาล แล้วก็สี Cafe Au Lait นะคะ หรือว่าสีก็คือเป็นกาแฟใส่นมนะคะ ก็คือสีนี้นั่นเองคือเป็นสีใหม่นะคะ แล้วก็มีสี Almond Milk นะคะ จะเป็นขาวครีม แล้วก็สีสุดท้ายคือ Black Sesame นะคะ ก็คือสีดำนั่นเอง ก็คือเป็นสียอดฮิตของแบบสไตล์ minimalist อยู่แล้วอ๋อแต่ขอบอกเลยนะน้ำหนักเบามาก ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงนะคะ ใครที่เคยเห็นกระเป๋า Mo Bag อยู่แล้ว ลองจับดูรู้เลยนะคะว่าฝีมือจริงๆ แล้วพูดเลยนะคะ ถ้าชอบปุ๊บควรต้องรีบจัด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า pre-order อีกทีรอเป็นเดือนจ้า นี่นะคะโลโก้นะคะ Mo หรือมาจาก Minimal Object นั่นเองนะคะ และอันนี้ก็คือเป็นช่องของเขา แล้วก็นี่สแตมป์เป็นโลโก้นะคะ Mo M O Minimal Object นะคะ ยังจะมีช่องเล็กอยู่ข้างในอีก เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ของให้ดูกันนะคะ นี่มือถือนะคะ มือถือเราใส่ช่องนี้ได้ไหมหุยได้ มือถือใส่ช่องนี้ไปเลย จากนั้นหูฟัง เจลล้างมือ ลิปสติก กุญแจรถ ปิดสิ นี่คือใส่ของลงไปแล้วนะ อันนี้นะคะยิ่งมีความเป็น weekender เพิ่มขึ้นมากไปอีก คือมันก็ใส่ทุกอย่างที่จำเป็นได้เนี่ย แล้วยังจะมีช่องเหลือไว้ใส่บัตรตืดบัตรเครดิต บัตรอะไรก็แล้วแต่ได้อีกนะคะ และช่องข้างหลังนะคะ ก็เสียบมือถือได้เหมือนกัน พร้อมเคสนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะ ใบเดียวเปรี้ยวได้ทั้งทริปอีกแล้ว จริง ๆ แล้วไลฟ์สไตล์เราช่วงนี้นะคะ คือเราต้องการความทะมัดทะแมงอยู่แล้ว และอะไรใดๆก็ตามที่แบบ hands-free มากสุด หรือว่าแบบเปิดปิดง่ายใช้ง่าย แล้วก็ปลอดภัยก็คือถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้มากๆ ใบนี้นะคะ มาในราคา 5,400 บาทเท่านั้น อันนี้คืออาจจะต้องมีแล้วจริง ๆ แล้ว และแล้วนะคะ เราก็เดินทางมาสู่ใบที่ 3 หรือใบสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ที่จะพามาดูกันนั่นก็คือ Mo Smith นั่นเองนี่ค่ะ ตัวนี้มาเป็นกระเป๋าสะพายนะคะ เป็นกระเป๋าเรียกได้ว่าเหมือนเป็นกระเป๋าย่ามเลยแหละ ใบใหญ่สะใจมากแม่และอย่างที่บอกนะคะว่าปีนี้เป็นปีที่แบบกระเป๋าทรง soft เนี่ยมาแรงมากๆ ทรงที่มันจะดูแบบพองๆยวบยวบทรงที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสรีระหรือตามแบบว่าการใช้งานหรืออะไรเงี้ยกำลังมาแรงมากนะคะ คือนางเป็นงาน art จริงจังมากอะเห็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วแต่คนจะตีความเลยอะผู้หญิงมาเห็นจะรู้สึกว่ามันมีวิธีการถือแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ส่วนผู้ชายมาเห็นเขาก็จะนึกภาพของเขาได้ ว่าจะถือแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยจริงๆใบนี้มันเลิศมากนะคะ มีความยูนิเซ็กซ์นะ ที่สำคัญที่สุดเป็นหนังทั้งใบ แต่น้ำหนักเบามาก ทางแบรนด์บอกว่าน้ำหนักเท่ากับส้มลูกเล็ก 4 ลูกเท่านั้น คือลูกเล็กๆกับส้มจิ๋วอะส้มจิ๋ว4ลูกอะจริงๆ ซึ่งมันเบามากๆเลยนะคะ ความเป็น Mo เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องให้เขาเลยคือเรื่องของงานหนังนะคะ หนังเขานุ่มและดีมากจริงๆอะเอาพูดเลย อันนี้คือเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกภูมิใจเพราะเป็นกระเป๋าแบบ Minimal สัญชาติไทย หน้าตามีความอินเตอร์มาก มีความ Minimal ที่แท้ true นะคะ และก็สามารถถือสะพายได้หลายแบบมาก กลไกที่ทำให้เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์การถือการสะพายได้คืออะไรรู้ปะคือสาย นี่คือจริงๆแล้วเขามาเป็นสายเดียว แต่ว่าเขาปรับได้ทั้งหมด 7 ระดับ ดังนั้นเนี่ยสามารถใส่ยาวได้จะขึ้นเป็น shoulder ก็ได้ หรือจะเป็นแบบเป็น cross body อย่างเงี้ยก็ได้ เราจะไว้ข้างหน้าไว้ข้างๆ ไว้ข้างหลังได้หมดเลยนะคะ หรือผู้ชายสะพายก็จะกลายเป็นลุค messenger หรือ commuter แบบเก๋ๆอะไรเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยก็คือจะมีอารมณ์เหมือนเป็น berserk เหมือนเป็นกระเป๋าย่าม หรือเป็นแบบ hobo bag satchel อะไรแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราขยับเขาเข้ามาอีก เขาก็จะมีความเป็นแบบ satchel มากขึ้น มันสามารถขึ้น shoulder ได้นะคะ จนสุดท้ายท้ายสุดสามารถดึงปื๊ดเข้าไปถึงในสุด ให้เป็นสายคล้องที่สั้นที่สุดนะ แล้วปรับลากหางยาวๆ อันนี้เป็นปลาหมึกไว้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วเห็นปะซึ่งตรงนี้เราถือเป็นแบบคล้องแขนอย่างนี้ได้ หรือจะถือเป็นคลัชแบบอุ้มแบบนี้ก็ได้ ลองลองเนี่ยเก๋ๆอันเนี้ยคือยิ่งจับยิ่งชอบ และข้างหลังนะคะ ยังจะมีช่องใส่มือถือไว้ข้างนอกไว้ให้ตรงนี้นี่ นิดนึงมือถืออยู่ไหน เนออีกแล้วเจออะไรชอบนี่ชอบเนอนี่ ช่องใส่มือถือ ลงไปตรงนี้นะคะ ไม่พอ ช่องใส่มือถือของเขา มีแม่เหล็กจ้า Mo Bag ทั้ง 3 รุ่นวันนี้ที่มาอัปเดตให้ฟังเนี่ย ถึงแม้ว่ารูปทรงแตกต่างกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยนะคะ คือเป็น magnet closure ก็คือเป็นแบบเปิดปิดแบบแม่เหล็ก คือไร้ซิปนะคะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าเนี่ยจะลดทอนความเป็นพวกอะไหล่ฮาร์ดแวร์เนี่ยออกไปเยอะมาก เหลือแต่หนังเท่านั้นเอง แล้วก็เปิดปิดแม่เหล็กเนี่ย แล้วพอเปิดมาข้างในก็คือได้ช่องใหญ่กว้างมากนะคะ อันนี้ใส่ลูกแมวได้เลยอะเอาพูดตรง แล้วก็มีช่องกลางนะคะ แล้วก็ยังมีpocket แล้วก็มีตัวแบบ small pouch ข้างในให้อีก สามารถใส่พวกข้าวของอะไรที่เรากลัวว่าจะควานหาไม่เจอ ใส่ไปตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาได้เคลมว่าใส่แล็ปท็อป 15 นิ้วได้ lining ของเขานะคะ คือดูไกลๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นหนัง suede แต่จริงๆแล้วคือเป็น Alcantara นะคะ มันจะเป็นเหมือน felt อะเหมือนคล้ายๆสักหลาดคล้ายๆเหมือนกำมะหยี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันเป็น fabric ที่เหนียวใช้เสมือนหนังเลยทำให้กระเป๋ามีน้ำหนักที่เบาขึ้น และสัมผัสข้างในมีความนุ่ม เปิดมาช่อง space ใหญ่มากแบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์ยุคนี้คือแบบใบเดียวคือเปรี้ยวได้ทุกโอกาสมากเลยไม่ใช่แค่เปรี้ยวทั่วไทยนะ คือไปทั้งทำงานก็ได้ ไปเที่ยวใส่เสื้อผ้าใส่พวกสัมภาระใส่ขนมก๊อบแก๊บอะไรอย่างงี้ลงไปในนี้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็น everyday bag มากอ่ะเดี๋ยวเราจะลองใส่คอมดูนะคะ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ 13 นิ้ว 13 นิ้วนะจ๊ะ ใส่แล้วเด้อใส่ได้สบายๆ ไม่รอช้า แว่นตานะคะ กล้องถ่ายรูปนะจ๊ะ เอาจริงใช่ไหมมันจะได้ มันจะไม่ขาดใช่ไหมกระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋าสตางค์ใส่ช่องเล็กนะคะ ลิปสติก หูฟัง นี่ใส่ช่องเล็กไว้ เจลล้างมือ กุญแจรถนะคะ cushion อีกสักหนึ่งตลับแล้วกัน นี่ค่ะ นี่คือใส่โหหนักมาก หนักมาก นี่นะใส่เข้าไปแล้วนะคะ อ่ะ พอมาอย่างงี้ปุ๊บ ดูนะ เห็นปะ ดูนะ เห็นปะเมื่อกี้เรามือไปดันแค่นิดเดียวเองอะคือนางก็ปิดเองโดยอัตโนมัตินะคะ แทบไม่ต้องใช้มือจับอะไรแล้ว คือนางก็แบบปุ๊บปิดกันเข้าไปเองเลยนะคะ โหหนักมาก นี่แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยสายมีความแข็งแรงมากนะคะเนี่ยให้ดูเนี่ยกี่ชั้นต่อกี่ชั้นเนี่ยเย็บย้ำย้ำเย็บเนี่ย เห็นปะ รู้เลยว่าเอาอยู่ไม่มีความน่ากลัว ไม่มีความน่ากลัวจริงๆนี่โลโก้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวสาย แล้วเขาก็จะใช้เป็นหมุดกลัดมาอย่างนี้ นี่ก็ใหญ่มากๆ นี่ก็ใหญ่มากๆ เห็นไหมเรามาดูตรงฐานกระเป๋ากันบ้างฐานของเขาเป็นสี่เหลี่ยม ตรงเนี้ยเวลาที่เราแบบใส่ของยิ่งใส่ของเยอะเนี่ยเวลาเราตั้งปุ๊บอะเห็นปะกระเป๋ามันก็คือจะตั้งของมันได้อย่างเงี้ยเห็นปะคือน้องก็จะแค่ย้วยตามแบบตามความอ่อนช้อยของนางเฉยๆ แต่มันจะไม่ล้มไม่ระเนระนาดหรืออะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้คือเลอค่ามากจริงๆนะคะ ใบนี้นะคะมาในราคา 10,000 กับ 900 บาท ตั้งราคาได้น่ารักมากจริงๆนะคะ รุ่น Smith นี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 สี สีที่อยู่ในมือจี้นี้ก็คือสี Sand นะคะ ก็คือจะเป็นสีแบบ สีเบจน้ำตาล สี tan แล้วก็สี black ก็คือสีดำนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คือสาย Minimal ก็ happy ใช้ได้ไม่ขวยเขินแน่นอนนะคะ แล้วใบใหญ่ขนาดนี้ใช้หนังเยอะขนาดนี้ ดูเหมือนจะไม่มีdetail อะไร แต่ทุกอย่างทุก element คือคิดมาหมดแล้วนะคะ อันนี้คือแซ่บมาก และนี่นะคะกระเป๋า Mo 3 ใบ 3 คอลเลกชันใหม่ที่เราพามาอัปเดตกันในวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ สวยแซ่บเลอค่าและคู่ควรกับการเป็น everyday bag ทุกใบเลยจริง ๆ นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้บนช่องทางไลน์นะคะ หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ www.mostory.co/shop รายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมใด ๆ เดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ใน description นะคะ เร็วๆนี้ที่จะพาไปดูอะไรหรือใครอยากจะดูอะไรก็ request มาได้เช่นเคยวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ